โอเคนะครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FooartGaming Channel นะเองวันนี้ผมก็จะมาสอนลงไฟล์ต่างๆลงใน Free Fire ลงในแอปอะไรก็ตาม นะครับ ไม่ใช่ลงใน Free Fire นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับอย่าไปลงดีกว่าโอเคนะครับให้ทุกคนนะครับไปโหลดแอปนี้มาก่อนเลย ZARCHIVER โอเคแล้วกดเข้าไป ถ้าทุกคนโหลดไฟล์มาแล้วให้กดที่ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกไฟล์ที่ทุกคนต้องการเลยครับสมมุติผมเลือกไฟล์ดูถั่วและผม ให้ทุกคนนะครับกดเดี๋ยว ให้ทุกคนกดแตกไฟล์ ไม่ใช่กด แล้วก็กดอันที่สองเลยนะครับ เอ้ยอันที่มีรหัสนี่หว่า โอเคอันนี้เอามาสมมุตินะครับ อันนี้สมมติผมใส่รหัสแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนกดค้าง แล้วก็กดคัดแล้วกดด้านบนนี้ก็ได้หรือว่าจะกดตัดกรรไกรก็ได้แต่ผมจะกดด้านบน โอเคแล้วให้ทุกคนนะครับกดย้อนกลับ แล้วก็มาที่ Android Data แล้วก็กดวางไฟล์ไปเลยนะครับแค่นี้นะครับคุณก็จะลงไฟล์ไปแล้วแต่ผมจะไม่ลงนะครับผมลงแล้ว แล้วผมก็จะลบทิ้งด้วย นี่เป็นการวิธีลงไฟล์แบบง่ายๆนะครับ ส่วนลง mod แอปเนี้ยส่วนลง mod แอป เดี๋ยวจะไปดูนะครับลง mod แอปนี้อ่ะไม่ใช่ mod ไม่ใช่ Free Fire นี่สอนลง mod เกมนี้นะครับ ถ้าลง mod เกมนี้ ให้ทุกคนมาที่แอปแตกไฟล์ดู แอปแตกไฟล์เหมือนเดิม เดี๋ยวลบอันนี้ก่อนอันนี้เป็นไฟล์ mod นะ โอเค ก่อนที่จะมีคำว่า mod แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับว่าก่อนที่จะมีคำว่า mod อะ กดที่ไฟล์นี่ก่อนที่จะมีคำว่า mod แบบนี้ต้อง ไปเข้าเกมแล้วก็กดที่คำว่า mod เลย แล้วก็กดออกแล้วก็กดมาที่แอปแตกไฟล์เหมือนเดิมมาเดี๋ยวผมขอไปลบ mod ที่ผมลงไว้ก่อนนะครับโอเคจะได้อธิบายง่ายๆ จะได้อธิบายง่ายๆอ่ะ ไอ้สมมุติว่ายังไม่มี mod นะครับโอเคให้ทุกคนย้อนกลับไปเลย ย้อนกลับไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็ไปโหลด mod นะครับอันนี้ mod ผมนะครับ อันนี้ผมสอนลงไฟล์นะครับ สอนลงไฟล์ไม่ได้แจกไฟล์อะไรทั้งสิ้น ไม่มีลิงก์ไฟล์อะไรทั้งสิ้นนะครับมีแต่ลิงก์เพจกับ ติ๊กต็อก มัน ติ๊กต็อก พิมพ์นะครับ พิมพ์มาให้ทุกคนอันนี้นะครับ mod เลยที่ผมโหลดมาเนี่ยให้ทุกคนกด แล้วก็กดแตกไฟล์ แล้วก็ให้ทุกคนกดติ๊กตรงนี้นะครับเนี่ย
ตรงนี้เลยทุกคน
เดี๋ยว3จุดตรงนี้แล้วก็กดที่มันติ๊กถูก ให้คนกด2อันที่มันเป็นไฟล์นะครับ ให้กดคัดลอกหรือว่ากรรไกรก็ได้ กดกรรไกรนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดย้อนกลับเลย แล้วก็มาที่ Android Data แล้วก็เลื่อนหาเกมนั้นเลยนะครับ นี่ ไฟล์ Mods แล้วก็ลงไปเลยนะครับ นี่ พอลงเสร็จแล้วก็เข้าเกมไปดูที่ mod นะครับ มันก็จะมี สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ